Listen.
เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมก็ผม Earthboychannel นะครับผมวันนี้ผมจะมาล่า วันนี้เราอยู่ในเกม Monster Hunter World ภาค 3 กันนะครับผม วันนี้ผมจะมาล่าหมีกันนะครับผมโอเค ใครที่มาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับงั้นเราไปดูกันเลยนะครับ โอเค เฮ็ดหมีนะครับผมผมจะล่าตัวนี้ครับผม นี่ครับ โอเค เราไปกันเลยนะผม ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็อย่า ที่หน้าอย่าผมทำคลิปสอนโหลดนะครับผม แล้วก็อย่างเกมนี้สามารถเล่นด้วยกันได้นะครับผมสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับผม เล่นได้มากสุด4คนนะผม แต่ตอนนี้ผมไม่มีเพื่อนเล่นนะผมเลยมาเล่นคนเดียวนะครับ โอเค นะครับ เปิดเสียงนะครับเสียงเบา ก็ผิดอัน ขอโทษนะครับก็ผิดอัน วันนี้เราจะมาล่าหมีกันนะครับผม โอเค นะครับ ไปกันเลยนะครับผม นี่สามารถเก็บของนะครับผมถ้าใครอยากขุดได้ต้องมีที่ขุดก่อนนะครับ โอเค ขุดไปครับอย่าสนใจ ถ้าหัวร้อนเกินผมจะไม่ไหวแล้วนะครับต้องตีอีกรอบ ได้แต่แร่เหล็ก โอเคแร่เหล็กทั้งนั้น โอเคผม ลองฝีมือกับมันพวกนี้นะครับผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ ส่วนดาบที่ผมใช้คือคาตานะ ครับผม คาตานะธาตุพิษนะครับผม ผมเอาธาตุไฟฟ้ามาด้วยนะครับผมติด เกมธาตุไฟฟ้ากับธาตุไฟนะครับผม โอเค เราไปหาหมีกันเลยนะครับผม โอเคไปกัน ผมวิธีการเล่นนี่เดี๋ยวผมสอนทำคลิปด้วยนะครับ เห็นเราเจอหมีครับผมด้านหน้าผมตัวด้านหน้านู่นตัวใหญ่ๆนะครับผม โอเคเราไปกันนะครับผม มันไปที่แมป 7นะครับผม โอเคไปกันเลยนะครับผม ก็ ปา กดเกียร์ดักกดตัวซีครับผม โอ้โห โดนตีกลับมา โอ้โหโผล่มาโดนเลย โอเค โอ้โห กด ถ้าเล่นได้มือถือกด ตัวสามเหลี่ยมครับผมในการ ดึงอาวุธออกมาครับผม โอเค โอ้ย ลองครับผมถ้าเล่นเราต้องฮิวยาครับผมนะครับ โอเคครับผม คณะนี้ผมใช้เป็นธาตุพิษนะผมมันจะติดพิษนะครับ โอเค โอเควืดนะครับผม คอมโบกันเลย ซ้ายขวา โอเค โอ้ไม่นะ เคยรอดนะครับผม ถ้าเห็นมีด้านบนเรานี่ก็จะพังนี่ใช้หินรับนี่ครับผมที่เขามาให้ฟรีนะครับ โอเคไปกันต่อเลยครับผม โอเค ไปกันต่อเลยครับผม ครับผม วืด ตอนนี้มันไปโจมตีแมวของเรากันนะครับผม โอ้ อัพ กูดแต่ผมต้องล่อมันออกจากตรงนี้ห่างๆหน่อย มา มาตรงนี้ มา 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 มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิ โอเค กดเอในการพุ่งไปด้านหน้าครับผม อัพ โอเค วันนี้หมีไปไหน จุดนอนของหมีคือ แบบที่สองครับผม โอเค นะครับผม ว้าว ซ้ายขวาขึ้นขึ้น โอ้โหวิด ที่จริงคาตานะที่ผมใช้หลักมีคาตานะน้ำแข็งนะผม กับคาตานะไฟ โอ้โห โอเค ขึ้น ขวา คือผม ซ้าย โอเคเราชนะหมีแล้วครับผมนะครับ โอเค เราสามารถจับมันได้และก็ฆ่ามันนะครับผม ฆ่านี่มีโอกาสได้ของแรสูงส่วนจับนี่จะได้ของทำชุดเยอะนะครับผม ความแตกต่างของมันก็มีเยอะนะครับ โอเค ในเกมนี้มีอาวุธ เยอะเยอะมากเลยครับมีทั้งธนู หนักแล้วก็ ดาบคู่ค้อน หอกปลายปืนหอกเอย ดาบคู่มีหมดนะครับผม ส่วนที่ผมใช้คาตานะไม่พอนะครับถนัดมือสุดละ แล้วก็ ดาบใหญ่ Switch Axe นะครับผม นั่นคือขวานแหละง่ายๆ โอเค สามารถไล่มันเลยครับ โอเค ภารกิจสำเร็จ นะครับผม โอเค ตอนนี้คือภารกิจเราสำเร็จแล้วครับผม แล้วมาขึ้นรูปหน้าตอนที่เราปีนช้างนะครับผมนะครับของก็ได้ตามนี้ครับผม นะครับส่วนวิธีการเล่นก็เล่นง่ายๆครับผม ตอนแรกจะงงๆหน่อยครับแต่เล่นมาเรื่อยๆมันจะเข้าใจเองนะครับ โอเค นี่คือภารกิจเราสำเร็จแล้วครับผม โอเค นะครับ โอเค อัพไปกี่นาทีครับผมขอดูแป๊บ โอเคนั้นผมขออันเวลาของผมหมดตรงแล้วผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ